มันทำจาก iMobile ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะอายุการใช้งานครับ Unlimited ครับ แปลว่าไม่มีจำกัดอายุเฮ้ยเครื่องสุดยอดมากเลยอ่ะไม่ตกแตกไม่เจ๊งอ่ะพูดง่ายแล้วกันนะฮะ iPhone ที่พวกคุณมีกันอยู่เนี่ยอายุกี่ปี อายุการใช้งานรู้ไหม หลายคนคิดว่าเท่าไหร่4 5บางคนบอก5 ปี เครื่องไฟฟ้าทั้งหมดคุณรู้ไหมฮะโดนดีไซน์ให้เสียใน2 ปี ผมใช้คำว่าโดนดีไซน์ให้เสียนะใน2 ปี ถ้าคุณแก่ประมาณรุ่นผมหรือรุ่นขึ้นไปเนี่ยก็จะเจอพวกทีวีโบราณที่มันแก๊งแก๊งแก๊งไม่เสียสักทีอ่ะ แต่คุณซื้อทีวีสมัยเนี้ย2 ปีเริ่มมาแล้วมันเริ่มรวนแล้วโทรศัพท์มือถือพวกคุณบอกได้เลย2 ปีเริ่มมาโน้ตบุ๊กคุณ2 ปีแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมสังเกตนะฮะ ถ้าคุณใช้ iPhone 2 ปี iMobile จะเหลือ2 เดือน <laughs> หรือเปล่าสมมตินะฮะเฮ้ยแต่อันเนี้ย unlimited น่ะไม่จำกัดอายุอ่ะเป็นไปได้ยังไง ที่มันไม่จำกัดอายุที่มันเบามากเพราะมันไม่มีวงจรไฟฟ้าเลยครับ เฮ้ยนาโนโน้ตของฉันกลายเป็นไม่มีวงจรไฟฟ้าแล้วมันเอาไฟฟ้าจากไหนมาใช้ล่ะในนั้นไม่มีแบตเตอรี่นะฮะไม่ต้องชาร์จไฟเลยมันใช้ static electricity แปลว่าอะไรครับ เริ่มยากขึ้นแล้ว electricity คือ ไฟฟ้า static สถิตเฮ้ยมันใช้ไฟฟ้าสถิต เคยรู้จักไฟฟ้าสถิตไหมฮะเคยเจอตอนไหน เคยเดินห้างไหมเดินห้างแล้วจับราวเหล็กแปะแปะรถเข็นอะไรเงี้ยฮะหรือบางทีเพื่อนไอ้พวกเพื่อนตัวขนยาวๆจะเป็น <laughs> พอโดนแปะเฮ้ยทำไมเธอไฟแรงเหลือเกินมันจะแปะแปะเงี้ยฮะเขาบอกว่าไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ต้องใช้มนุษย์เราร่างกายมันเป็นสื่อไฟฟ้าอยู่แล้วเขาว่านะประสาทพวกเราเนี่ยมันเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วถ้าเรารวมไฟฟ้าทั้งร่างกายมาไว้ที่มือได้เอาละ มาไว้ที่มือแล้วไว้ที่มือเนี่ยแล้วส่งผ่านไฟฟ้าจากมือเข้าไปใน GT 200มันจะขับดันให้เสาอากาศเคลื่อนที่ได้ตามหลักต่างๆเชื่อไหมครับ <laughs> เฮ้ยคนนะไม่ใช่ปลาไหลไฟฟ้ามันจะรวมไฟฟ้าเข้ามือได้ยังไงนะฮะแล้ว GT 200มันเป็นพลาสติกไม่ใช่หรอ ใช่ไหมมันเป็นพลาสติกแล้วไฟฟ้าผ่านพลาสติกได้ไงอ่ะ ทำไมไม่มีใครฉุกใจคิดไฟฟ้ามันจะผ่านฉนวนได้ยังไง เห็นไหมฮะความรู้พื้นฐานแค่นี้เราน่าจะเริ่มฉุกว่ามีอะไรแปลกๆนะครับหลักการในการตรวจหาเป็น diaparamagnetism เอาละ เด็กชีวะที่ดีอย่างผมเจอศัพท์ฟิสิกส์ไม่รู้เรื่องเป็นกฎข้อหนึ่งเลยฮะ แต่แบบ dia para ไม่ค่อยมั่นใจ para ไปขนาน dia มันอะไรวะแต่ magnetism magnet นี่มันต้องติดตู้เย็นได้แน่ๆเลยอารมณ์นั้นนึกออกไหม magnet มันต้องเกี่ยวกับแม่เหล็กแน่ๆอะไรสักอย่างนึงแต่เราไม่ get ไม่เป็นไรนะครับทีนี้ถ้ามันเป็นเครื่องตรวจหาวัตถุหาระเบิดแล้วแบบอยู่ต่อหน้านี่ก็หาเจอเนี่ยมันคงไม่มีใครซื้อครับ แต่มันชื่อว่าชื่อทางการนะฮะ เครื่องตรวจหาสสารระยะไกล นี่คือชื่อทางการทางราชการเพราะว่ามันหาในระยะแผ่นดินได้ถึง700 เมตร700 เมตรไกลไหมครับโอ้โหเลยครับสนามกีฬารอบหนึ่งนี่มันสักเท่าไหร่ 400 มันคือ4 คูณ 100ใช่ไหมที่วิ่งแข่งกันนี่2สนามฟุตบอลน่ะคุณหาระเบิดเจอชี้ชี้ชี้นู่นบ้านหลังนั้นจะมีระเบิด เฮ้ยอย่างนี้ work นะ ถ้าคุณหาในทะเลครับทะเลมันโล่งกว่าแผ่นดินอีก850 เมตร ไกลออกไปอีกนั่งเรือตรวจการได้เรามีหน่วยเดินเท้าเรามีหน่วยรถยนต์เรามีหน่วยเรือด้วยคราวนี้ยังไม่พอเรามีหน่วยคอปเตอร์ด้วยฮะ ถ้าคุณขึ้นจากอากาศชี้ลงมา 4,000 เมตร มันคือ4 กิโลเมตรคุณขึ้นไป ถือจี200 หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านหลังนั้นมีระเบิดชี้ลงมา คือฟังดูขำนะแต่มันมีจริงๆครับตอนนั้นเรามีหน่วยคอปเตอร์ติด GC 200ด้วยครับ บอกเฮ้ยมันจะทำงานได้ไงแล้วที่เครื่องนี้เนี่ยมีประมาณ 1,000 เครื่องทั่วประเทศนะฮะ แล้วตอนที่ผมเอามาต่อต้านเรื่องนี้กันเขาสั่งซื้อใหม่500 เครื่อง500 เครื่องนี้ส่วนใหญ่เอาไว้ติดตรวจการทั้งรถยนต์ทั้งคอปเตอร์ด้วยไปกันใหญ่แล้วประเทศไทย ถ้าเกิดหาในน้ำครับหาได้ลึกถึง500 เมตร ต่อไปเรือล่มนะฮะอะไรดีรู้จักไททานิกไหมแจ็คกับโรสแจ็คแจ็คจมน้ำชี้แจ็คแจ็คอยู่ไหนแจ็คอะไรเงี้ย สามารถใช้จีสองร้อยหาเจอได้ ถ้าฝังใต้ดิน60 เมตร โอ้โหลึกลงไป60 เมตรมันลึกมากเลยนะครับคุณเอาอะไรดีหาน้ำบาดาลหาน้ำมันแค่ใส่ก๊าซก็หาเจอ ถ้าแค่นี้เนี่ยคุณยังไม่สะใจพอคุณเป็นนักเคมีแสดงนักเคมีที่นี่ต้องชอบไอ้นี่แน่ๆ Minimum Detection Quantity ระดับเล็กสุดที่มันหาของเจอเป็นระดับพิโคแกรมครับเอาละ สอนเด็กม.ต้นไม่ get พิโคแกรมเด็กมหาลัยต้อง get มันคือ10กำลังลบ เอาเริ่มไม่ชัวร์เว้ย <laughs> อ่ะไมโคร10กำลังลบ ใครลบ5ใครลบ5เครียดเลยลบ6นะครับนาโน ลบ9พิโค 0.000000000000000000001 กรัมหาเจอชอบไหม ต่อไปคุณไม่ต้องซื้อนะ GC MMS SM อะไรไม่ต้องไปซื้อเลยฮะ คุณเอาสารวางหลอดไว้เนี่ยแล้วคุณก็เดินถือไปเรื่อยๆชี้ไม่ชี้ชี้ไม่ชี้เฮ้ยหลอดนี้มีสารโอเค ระดับพิโคแกรมด้วย เริ่มเห็นไหมฮะว่าคุณไม่ต้องเป็นนักอะไรมากมายเลยคุณแค่อ่านสเปคเนี่ยถ้าคุณเข้าใจกับมันหน่อยคุณต้องตกใจแล้วคำถามที่ใหญ่คือแล้วคุณเชื่อได้ยังไงว่ามันใช้ได้ ทำไมคุณยังใช้มันอีกสังเกตมันเกิดอะไรขึ้นสังคมไทยทหารเจ้าหน้าที่เขาเรียนจบอะไรมา เขาได้วุฒิถ้าพวกเรานะครับเขาเป็นบทบนะครับเขาเป็นบทมด้วยที่เขาเรียนเสมาคุณหมอที่ว่านั่นก็จบแพทย์ใช่ไหมใช่เนอะคิดว่านะฮะเขาก็น่าจะต้องรู้มันมีอะไรที่ทำไมไม่ฉุกใจกัน สงสัยต้องดูรายละเอียดมากกว่านี้ คุณหมอพูดอะไรบ้างตอนนั้นอย่าผมไม่อันนี้ไม่ใช่ hate speech นะครับบอกก่อนนะครับไม่ใช่หาเรื่องแกนะครับแต่ว่ามันเป็น quote ที่แกพูดมานะนี่คือคุณหมอที่ว่านะดูน่ากลัวมากนะฮะมาจากเข้าใจว่ามันจะเกมอะไรสักเกม <laughs> คือยุคนั้นผมคงเครียดนะแล้วคงมีคนช่วยส่งอีเมลทำการ์ตูนอะไรแปลกๆให้ผมดูเยอะเลยก็ดูก็จะฮาดีนะเขาบอกว่าอาจารย์แพ้ชัวร์ๆเจอยุคนี้เข้าไปแล้วนะฮะ คนขุด GT 200ออกมาพูดตอนนี้หวัง discredit กองทัพโยงทหารนายกแตกคอกันเอาโดนอีกนะ ใครจะว่าอะไรก็ช่างเขาสิคะพวกหมอพวกทหารโง่นักเหรอเอาซวยอีกนะฮะ เสียชื่อนักวิทยาศาสตร์ที่ไปปามาสคนอื่นไม่ได้ปามาสผมพูดถึงเครื่องมันใช้ไม่ได้นะฮะอาจารย์เจษฎาลงทุนจ่ายสิคะแล้วผ่าตรวจเองเอ้า นี่คือกระบวนการนะสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคือแทนที่เราจะมานั่งถกเถียงกันด้วยข้อมูลว่ามันดีไม่ดีมีปัญหาอะไรบ้างแต่ใช้วิธีการในเชิงเหมือนกับว่าพูดเป็นวาทกรรมใส่กันมากกว่าว่าคุณมา มีเบื้องหลังใช่ไหมคุณมา discredit ชาวบ้านใช่ไหมคุณมาทำร้ายใช่ไหมคุณมาว่าใช่ไหมผมโดนว่ากันตอนนั้นแบบหลายแบบมากนะฮะตั้งแต่เป็น เอาที่เจ๋งสุดเลยผมโดนบอกเป็น CIA จะเข้ามาบ่อนทำลายกองทัพไทยอะไรเงี้ยฮะผมมันไปกันใหญ่แล้วนะครับ นี่คือข้อมูลเรื่อง diaparamagnetism นะครับ diaparamagnetism ซึ่งดูอีกทีก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีแปลว่าอะไร นะสมเป็นนักชีวะที่ดีเห็นภาพพวกนี้เราก็จะไม่ get นะแต่ถ้าเราเข้าใจเขาบอกว่ามันไม่มีอะไรครับมันแปลว่าแม่เหล็กดูดกับผลักกันเท่านั้นเอง คุณซื้อกล่องดินสอมาคุณมีแม่เหล็กฝากล่องนึกออกไหมแล้วแป๊ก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 เคยเล่นแป๊กตอนเด็กๆแป๊กแป๊กนั่นน่ะ dia paramagnetism แล้ว เพราะฉะนั้นเขาใช้คำศัพท์อะไรที่บางอย่างที่มันเป็นวิทยาศาสตร์แล้วมันฟังยากสำหรับพวกเรานะครับเกิดเขาบอกว่า magnetism เป็น nano magneto oligo นะโอ้โหคนโตอะไรขึ้นมา คุณก็เชื่อใช่ไหม เขาใช้คำต่างๆเพื่อรู้สึกว่ามันดูเป็นวิทยาศาสตร์นะแต่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แล้ววิธีพิสูจน์ก็มีหลายทางง่ายๆเลยเช่นรูปนี้เป็นต้นนะ ช่วงนั้นผมโชคดีมากคือผมเองค่อนข้างต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวมากนะผมไม่มีคณะวิทยาศาสตร์ออกมาช่วยกระทรวงวิทยาศาสตร์ไม่มีเท่าไหร่ตอนท้ายๆแล้วสวทช สกวสอะไรทั้งหลายแหละไม่มีเลยนะฮะโดนด่าด้วยโทรมาด่าถึงห้องทำงานเลยเจษฎาก็ไปยุ่งอะไรเรื่องพวกนี้ แต่โชคดีว่าผมได้พ่อค้าอาวุธมาช่วยผมไปสนั่นเลยนะฮะ มีเจ้าหนึ่งผมก็ไม่รู้จักอยู่เขาก็ส่งมาให้ว่าอาจารย์นี่ของจริงเอาไปทดสอบเลย เพราะว่าบริษัทนี้เขาประมูลแพ้เขาแค้นบริษัทที่ประมูลชนะ <laughs> ก็ดีนะชีวิตนะเขาก็ คืออย่างที่ผมบอกเนี่ยแพ้เพราะอะไรป่ะแพ้เพราะราคาเขาถูกกว่า เพราะไอ้บริษัทที่ชนะคือราคาที่แพงกว่า มันเป็นเช่นอย่างนั้นประเทศไทยนะคุณเข้าใจเรื่องคำว่าคอมมิชชั่นเลยไปคิดเอาเองต่อนะฮะ อ่ะพอได้มาผมก็เลยทำไงครับวิธีที่ง่ายสุดจริงๆผมรู้ข้อมูลอยู่แล้วนะแต่เพื่อให้สังคมไทยได้เห็นภาพชัดผมจับมันเอ็กซเรย์เลย และสิ่งที่คุณเห็นนี่คือภาพเอ็กซเรย์ของ GT 200 ที่คุณเห็นตรงนี้คืออะไรครับนี่คือตัวฐานมันนะฮะที่ผมบอกว่ามันเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเสาขึ้นมานะครับมีสลักอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะครับเสาต่อทางด้านนี้เป็นด้ามขึ้นมาแล้วก็มีเสาอากาศนะครับมีบานพับหนึ่งอันครับเห็นอะไรข้างในไหมครับ เห็นอะไรข้างในไหม มันมีอยู่นะมันไม่มีมันจะทำงานได้ไง มันมีครับเป็นวิญญาณ มันเป็นวิญญาณฝรั่งด้วยนะเพราะมันคุยกับฝรั่งรู้เรื่องนะฮะ คือพอมันแตกมันก็ใช้ไม่ได้แต่ถ้ามันยังไม่แตกถ้าคุณไม่เคยเห็นข้างในคุณก็คิดว่ามันใช้ได้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วมันแค่เปิดฝาโยนการ์ดเข้าไปไม่มี contact ไม่มีอะไรเลยเขย่าเขย่าแล้วเดินอย่างแผ่วเบา ผมมีคู่มือด้วยนะคู่มือบอกกันนะตั้งสมาธิให้ดีๆหายใจเข้าแล้วเดินอย่างแผ่วเบาไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเดี๋ยวมันจะหมุนเอง แบบเป็นไปได้ยังไงอ่ะถ้าเราคุยเรื่องวิญญาณเราต้องถามคนคนนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์เคยใช้ GT 200 มาแล้วนะฮะ แล้ว อารมณ์นั้นนี่ก็ฮาๆนะครับฉันทำไมคนถึงได้เชื่อว่าเครื่องนี้ใช้ได้ เชื่อทั้งประเทศด้วย มันไม่มีใครมาเปิดเผยอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือเราใช้ศรัทธาประเทศไทยไม่ได้อยู่บนหลักของวิทยาศาสตร์ นั่นคือจุดที่ผมได้เริ่มเรียนรู้เลยผมโดนสร้างให้มาเป็นนักวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่ผมเด็กๆแต่ผมโตขึ้นมาในการได้เรียนรู้มากขึ้นว่าไม่ใช่สังคมไทยเป็นสังคมศรัทธา เราใช้ศรัทธาใช้ความเชื่อไม่เชื่อจริงๆว่าอย่าลบหลู่อะไรเงี้ย <laughs> ประโยคแบบนี้เริ่มมาถ้าคุณหมอพอลล่าผมก็บอกเป็นดาราไม่ใช่หมอโอเคนะฮะบอกว่าเครื่องนี้มันใช้ได้ดีมากมันหาระเบิดเจอตั้งสองครั้งและทุกคนก็เชื่อตามเพราะว่ามีคนดังๆการันตี สังคมไทยใช้การการันตีแม่ทัพในกองผู้หลักผู้ใหญ่การันตีมันใช้ได้แต่ถ้าเราไปเรียนรู้จริงๆแล้วมันทำงานได้จริงหรือเปล่านั่นน่าตกใจกว่า และสิ่งที่เราได้เรียนรู้คือว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับวิทยาศาสตร์เราต่อสู้กับจิตวิทยา เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาขั้นสูงที่น่าสนใจมากสมมติว่าคุณมีหมู่บ้านหมู่บ้านนึงแล้วคุณมีบ้านหลายหลังที่มีระเบิดอยู่ในนั้น หลังนี้หลังนี้หลังนี้อย่างที่ว่าสีชมพูที่เห็นคือการที่เครื่องมันชี้ เครื่องนี้มันเดินไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเสามันชี้ซ้ายชี้ขวาชี้ซ้ายชี้ขวาได้นะครับสมมตินะฮะเกิดเขาเดินไปปุ๊บเขาชี้มาบ้านหลังนี้เขาเข้าไปรื้อบ้านหลังนี้แล้วเขาหาระเบิดไม่เจอในบ้านหลังนั้นเลย เกิดอะไรขึ้น มันต้องมีสิคือ G200 มันต้องชี้แม่นแต่มันอาจจะเคยมีแล้วมันโดนย้ายไปแล้วที่เกิดชี้เพราะมันมีเศษเสี้ยวแบบพิโคแกรมตกอยู่ เห็นไหมมันยังมีอะไรอยู่เงี้ยมันต้องหาเจอแต่มาแค่มันย้ายไปแล้วน่าสงสัยเขาก็เดินต่อไป พอเขาเดินต่อไปเกิดอะไรขึ้นครับบ้านหลังนี้เขาไม่ได้ตรวจแล้วเขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาหลุดระเบิดไปแล้วหนึ่งลูก เห็นไหมฮะ ที่เราเลยเรียนในเชิงของคณิตศาสตร์กันที่มันมีเรื่องของ false hypothesis false positive false negative ยังจำได้ไหมฮะ พวกนี้เป็นต้นคุณเจอไปเรียบร้อยแล้วนี่คือ false negative คุณไม่เจอของเพราะคุณไม่รู้ว่ามันมีของอยู่คุณเดินข้ามมันไปคุณชี้ไปอีกหลังนึงคุณเข้าไปรื้อไม่เจออีกแล้ว มันอาจจะมีอยู่ทางทิศนี้แต่ไม่ใช่บ้านหลังนี้ทิศมันไปไกลอีก300 เมตรข้างหน้าแน่ๆเลยเพราะเครื่องมันหาไกลมากจำได้ไหม คือมันมีวิธีการในการก็เรียกว่าแถไปเรื่อยซ้ายไปขวามันไม่ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรมันถูกเครื่องไม่เคยผิดแต่คนใช้นะผิด มันเป็นจิตวิทยาแล้วคุณเคยใช้เครื่อง GC S I M S คุณแล้วเคยเจอปัญหาอย่างนี้ไหมกดปุ่มไม่ทำงานเป็นเพราะเมื่อคืนนอนไม่พอแน่ๆเลยอะไรเงี้ย ถ้าอาจารย์เชื่อคุณเลยแย่ใครทำ PCR เนี่ยผมเป็นประจำที่แลบผมต้องพนมมือไหว้ก่อนแล้วก็กดสตาร์ท <laughs> เพื่อมันจะแอมขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินชี้คราวนี้เข้าไปรื้อเจอ นี่ไงสุดยอดเลย GC 200ช่วยเรากู้ระเบิดได้แล้วถ้าไม่เจอครั้งนี้เราตายแน่ๆเดินต่อไปเรื่อยๆไปชี้บ้านหลังนู้นหลุดไปแล้วอีก2ลูกครับ เพราะคุณไม่ได้รื้อทุกบ้านคุณไม่รู้นะครับเข้าไปรื้อหลังนี้ <laughs> ไม่เจออีกแล้วหรือว่าเราเริ่มเหนื่อย พอเริ่มเหนื่อยเมื่อคืนนอนมาน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็เลยเสียสมาธิลงไฟฟ้าไม่ได้วันนี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เริ่มแถไปเรื่อยสังเกตไหมฮะมันไม่เครื่องไม่เคยผิดแต่คนนะผิดแล้วสุดท้ายก็อาจจะชี้หลังหนึ่งแล้วก็อาจจะหาเจอฉันก็บอกเขาเจอ2หลังมนุษย์เราสมองโดนเทรนมา ในวิวัฒนาการเราให้ยึดติดกับความสำเร็จ เราจะเชื่อแต่ความสำเร็จแต่อะไรที่เราพลาดเราไม่สำเร็จมันจะลืมโดยอัตโนมัติเราจะจำได้แต่ว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จตั้ง2ครั้งแต่หารู้ไหมว่าคุณพลาดไปแล้ว3ลูก ฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีรถยนต์วิ่งผ่านสัก10คันสมมตินะฮะผมตั้งด่านตรวจรถยนต์วิ่งผ่าน10คัน มันก็จะชี้บ้างไม่ชี้บ้างมันชี้คันที่2เข้าไปรื้อเจอปืน ผ่านไปผ่านไปมันชี้คันที่4เจอปืน แล้วทั้งหมดก็ผ่านไปเจอปืนตั้ง2คัน มีปืนกี่คันครับจริงๆแล้ว คุณว่า10คันมีปืนสักกี่คัน อาจจะตีทุกคันเลยก็ได้ภาคใต้เขาใส่ปืนไว้ทุกคนแล้วครับ แต่เขาไม่เคยเข้าไปรื้อเช็คจริงไหมฮะฉะนั้นคุณจะไม่เคยรู้เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดที่แท้จริงเลยคุณจะรู้แต่ว่าคุณสำเร็จแล้วคุณไม่เคยถามตัวเองว่าทำไมมันชี้รถมันไม่ชี้พวกเดียวกันเองวะ เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างๆก็มีปืนเหมือนกันมันไม่เคยชี้ปืนเพื่อนมันชี้แต่รถข้างหน้า มันไม่เคยชี้ระเบิดของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องระเบิดมันชี้แต่ระเบิดหน้าตาคนไหนที่ดูหน้าตาโจรใต้หน่อยก็ชี้ ทั้งหมดมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาและนี่คือสิ่งที่เราต้องต่อสู้จนน่าแปลกใจมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์เพียงแล้วนะครับแล้วที่น่าสนใจคือนักครั้งนั้นผมสามารถผ่านมาได้อย่างเลือดตากระเด็นประมาณหนึ่งแล้วโดยส่วนหนึ่งก็คือเราใช้หลักการวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหานี้แล้วในมุมกลับผมมองว่าเราได้ educate คนเยอะนะทั้งสังคมเองด้วยทั้งตัวนักการเมืองด้วยทั้งจะแบบแม่ทัพนายกองก็ตามสิ่งที่เราทำคือเราจัดทดสอบขึ้นมาครับหลังจากเราทำเป็นข่าวเป็นราวคนสัมภาษณ์กันเยอะแล้วรัฐบาลไม่ทำอะไรสักทีถึงจุดหนึ่งนะครับเมื่อเขาไม่ไหวแล้วเขาก็จัดทดสอบขึ้นมาแล้วก็ที่ทดสอบ